Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งอยู่ที่บ้านหินโคนหมู่ที่ 2 ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 91 ไร่ 56 ตารางวา เริ่มก่อตั้งเมื่อปีการศึกษา 2556 โดยเปิดเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ซึ่งใช้อาคารของศูนย์อพยพผู้หลบหนีคนเข้าเมืองกัมพูชา โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ได้รับการจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนเอกเทศ สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 โดยมีผู้อำนวยการคนแรกคือ นายศักดิ์ชัยยอดเยี่ยม ปัจจุบันมีนายมนัสเทศทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพพัฒนาการศึกษา ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐาน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และธรรมาภิบาล สีประจำโรงเรียน ม่วงเหลือง สีม่วงหมายถึง สัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงาม สีเหลืองหมายถึง ความสว่างคือปัญญา คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า การกีฬาก้าวไกล ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญานรานัง ผู้มีปัญญาย่อมนำพาสู่ความเจริญ